ต้นสนฉัตรนะคะ เป็นประเภทไม้ยืนต้น ความสูงสามารถสูงได้ถึง หกสิบ เมตร ลักษณะทั่วไปของต้นสนฉัตร เมื่อต้นยังเล็ก กิ่งก้านจะแผ่ออก เป็นแผงรูปสามเหลี่ยมเป็นชั้นๆ เมื่อโตเต็มที่ลำต้นจะมีเนื้อไม้ ทรงพุ่มเป็นรูปกรวย ยอดเรียวแหลม ต้นอายุน้อย ใบมีสีเขียวอ่อน ใบแก่จะมีสีเขียวเข้ม การเจริญเติบโตสามารถเจริญเติบโตได้ช้าถึงปานกลาง ดินทั่วไปจะมีอินทรีย์วัตถุระบายน้ำและอากาศได้ดี สามารถอยู่ที่แดดรำไรหรือตลอดทั้งวัน ต้นที่โตแล้วจะต้องการแสงแดดเต็มวัน สามารถปลูกเลี้ยงง่าย นิยมปลูกต้นสนฉัตรในกระถางตั้งประดับบ้าน หรือปลูกในมุมสวนต่างๆของบ้านก็ได้